สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ประธานสภานักเรียนของเรา มีโครงการดีๆจะมาบอก ขอเชิญประธานสภานักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงปณิดาสมุทรน้อย เป็นประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านยางงาม วันนี้ฉันจะออกมาเชิญชวนให้ทุกคนนำขวดพลาสติกมารวบรวมเพื่อขายเดือนละหนึ่งครั้ง พอปลายปี พวกเราทีมงานสภานักเรียน จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ข้าวหอมหน่อยค่ะ
นี่เธอเราว่าที่ข้าวหอมบอกเป็นโครงการที่ดีนะแทนที่เราจะเอาขยะไปทิ้งแต่เราเอาขยะไปขายก็จะได้เงินซื้ออุปกรณ์ให้โรงเรียนที่ขาดแคลนด้วย
ใช่ เราเห็นด้วยงั้นวันนี้หลังเลิกเรียนเราไปเก็บขยะมาขายกันเถอะ โรงเรียนเราจะได้สะอาดด้วย
ได้เลย
ครูเป็นสี่มาแล้ว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทุจริตกันนะคะ การทุจริตคือ
การประพฤติชั่ว ประพฤติไม่ดี ไม่ซื่อตรง โกง คดโกง ฉ้อโกง โดยใช้อุบายหรือเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ
นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการทุจริตเป็นสิ่งที่ไม่ดี หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เอาการบ้านมาส่งค่ะ วันนี้เลิกเรียนได้ค่ะ
ครูคะเดี๋ยวหนูช่วยถือของค่ะ
ขอบใจจ้ะ
นี่เราไปเก็บขยะกันเถอะ โอเค
ผักไหมคะผักสดๆค่ะรับแล้ว10 บาท
ครบ1 เดือนแล้วไปบอกครูเป็นสีดีกว่า ครูเป็นสีคะหนูรวบรวมขยะได้ครบ1 เดือนแล้วค่ะ
ดีมากจ้ะ เดี๋ยวครูจะโทรให้คนรับซื้อของเก่ามาซื้อนะจ๊ะ
อ้าวครูเป็นสี สวัสดีครับครูเป็นสีมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ คุณอำพล เที่ยงนี้สะดวกมารับขวดที่โรงเรียนบ้านยางงามไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงผมเข้าไปครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาเงินไปให้ครูเป็นสีดีกว่า ในนี้มีเงินเยอะเลย เอาไปสัก200คงไม่มีใครว่าหรอกมั้ง อยากได้ของเล่นอยู่พอดีเลย
เฮ้ยข้าวหอมเป็นไรอ่ะไปช่วยกันเถอะ ข้าวหอมเป็นไรอ่ะ นี่เดี๋ยวเราช่วยเก็บตังค์
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ เฮ้ยแก เมื่อคืนได้ดูละครเรื่องบุพเพสันนิวาสปะฉันไม่ชอบที่ตัวโกงขโมยเงินแม่เลยอะ
ใช่เราก็ไม่ชอบเหมือนกันนิสัยไม่ดีเลยอะ
พวกนั้นพูดว่าขโมยเหรอ จะหมายถึงเราหรือเปล่าเนี่ย นี่เราโกงเงินส่วนรวมเหรอเนี่ยครูเป็นสีเคยบอกไว้ว่าโกงเงินของคนอื่นมันไม่ดี ถ้าคนอื่นรู้คงไม่ดีแน่ๆเลยงั้นเราไปสารภาพกับครูเป็นสีดีกว่า ครูคะหนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
นั่งลงก่อนค่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ
เมื่อตอนกลางวันหนูได้แอบขโมยเงินจากการขายขยะไป200 บาท พอหนูได้เงินมาหนูกลับไม่สบายใจ หนูขอคืนเงินค่ะ
ดีแล้วข้าวหอมที่คิดได้สิ่งที่ได้มาอย่างไม่สุจริต แม้จะมีความสุขก็สุขไม่ได้นานหรอก เธอเห็นเบลกับแพรรี่ไหม ขยันปลูกผักขาย เขาได้เงินมาอย่างสุจริต เมื่อเขาได้เงินมา เขาได้นำเงินไปฝากโครงการออมทรัพย์ของโรงเรียน เอาเถอะ คนเราทุกคนล้วนเคยผิดพลาด แต่ถ้าสำนึกได้และกลับตัวกลับใจทำในสิ่งที่ดี ทุกคนก็พร้อมจะให้อภัยจ้ะ
ค่ะ ต่อไปนี้หนูจะใช้เงินอย่างประหยัดและจะฝากออมด้วยค่ะ
ดีมากจ้ะ
นี่คือรายได้จากการที่เราขายขยะได้
นำไปซื้ออุปกรณ์ให้โรงเรียนที่ขาดแคลน
งั้นเราส่งไปรษณีย์ไปให้โรงเรียนสุจริตกันเถอะ